รู้ก่อนใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นราคาถูก พบกับปราด้าอีกแล้วทุกคนใน channel ปราด้าพารีวิวโอเคนะ วันนี้ปราด้าอยากจะพาทุกคนมารู้จักน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันดีกว่าว่ามีประโยชน์อะไรบ้างก่อนที่เราจะใช้แล้วก็ก่อนที่เราจะบริโภค เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ หลายขนาดนะทุกคนที่อยากจะให้ทุกคนเลือกใช้ แต่วันนี้เรามารู้นะว่าประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวมีอะไรบ้าง แต่วันนี้คือมีประโยชน์หลายอย่างเลยทีเดียวนะ เจ็ดสิบ วิธี เจ็ดสิบ อย่างเลยทีเดียวนะทุกคน แต่ว่าถ้าจะบอกวันนี้คงไม่หมดอย่างแน่นอนปราด้าก็เลยแบบย่อๆให้ทุกคนได้รู้จักประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะทุกคน เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสามารถที่จะทำเป็นแบบแคปซูลก็ได้ บางคนเขาทำเป็นแบบแคปซูล บางคนเขาใช้แบบเป็นน้ำมัน oil แบบนี้ผลิตแล้วก็ใส่ในขวดนะนะ หรือว่าบางคนแบบใส่เป็นแบบถุงแบบนี้ก็ได้นะทุกคน คือมีหลายรูปแบบที่เขาจะนำมาผลิตนะ แต่วันนี้เรามารู้ประโยชน์ก่อนคร่าวๆนะทุกคนว่าประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจะดีต่อสุขภาพอย่างไร บางคนก็บอกว่าลดน้ำหนักได้ บางคนก็บอกว่าสามารถใช้บำรุงผิวพรรณได้ บางคนบอกว่าใช้บำรุงเรื่องของเส้นผมนะ มาหมักผมบางคนนำมาใช้บำรุงผิวหน้า เอามานวดหน้า มามาร์กหน้านะ ต่างๆนานานะ ว่าจะเป็นแบบไหนก่อนที่เราจะใช้ บางคนแบบกลัวมาก อุ๊ยปาดาพี่อยากใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่นะ แต่ว่าไม่กล้าใช้ เพราะไม่รู้ว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราไหม บอกตรงนี้ย้ำตรงนี้ว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ เรามีอย.นะ เรามีอย.ด้วยก็คือสามารถบริโภคได้นะทุกคน อ่า สามารถบริโภคได้ก็จะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บางคนอาจจะเป็นแบบน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เขาสกัดขึ้นมาเองก็สามารถดื่มได้เช่นเดียวกัน ทานได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเราก็อยากมีมาตรฐานเรื่องของ จี เอ็ม พี มีอย.โรงงานที่ผลิตมาตรฐานไง อ่า ก็ต้องดูนิดนึงนะทุกคน ต้องดูนิดนึงเพื่อสุขภาพร่างกายของเรา ถ้าเรานำมาดื่มแล้วหรือว่ามากินแล้วมันอาจจะมีผลที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ถ้าเราได้แหล่งผลิตหรือว่าการทำไม่ค่อยโอเคนะ แต่วันนี้อาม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 าพูดเยอะแล้วเดี๋ยวจะรำคาญกัน <laughs> ใช่ไหม เราก็มารู้วิธีนะว่าประโยชน์ของเขามีอะไรบ้าง ก็คือถ้าใครได้กินนะ ก็จะช่วยเรื่องของการลดสัดส่วนหรือว่าลดน้ำหนักนะทุกคน เออ ช่วยชะลอการอยากอาหารของเรานั่นเองนะ แล้วก็ช่วยลดปรับน้ำตาลในเส้นเลือด ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ บำรุงไขข้อกระดูก ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้นอนหลับได้นะ ดีท็อกลำไส้ได้ด้วยนะจ๊ะทุกคน ช่วยปรับอาการเรื่องของลดการปวดเมื่อย ปวดประจำเดือน บำรุงผิวพรรณ นะให้งามมีวิตามินอ ีและกรดอ่ากรดลอริกสูงนะทุกคนเออถ้าใครอยากจะลดสัดส่วนก็กินก่อนอาหารเช้าสองช้อนโต๊ะผสมนะแล้วก็ใครที่อยากจะเพิ่มน้ำหนักก็กินหลังอาหารพร้อมกับมื้ออาหารได้เลยนี่คือประโยชน์คร่าวๆนะประโยชน์คร่าวๆเพราะมีเยอะมากมีมากกว่านั้นทุกคนเออแต่วันนี้ประด้ามาบอกทุกคนเพียงเท่านี้นะคือใช้ได้ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้านะทุกคนสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขและสวัสดีทุกคนบายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นราคาถูก